รีวิวทางลงนะครับ รีวิวทางลง
เราหันหลังค่อยๆ
ทิ้งหมดแล้วนะ
ดูทางลงดิ
ใช่แล้วแหละ
ลงยังไง
ถ่ายทางคนทางนู้นด้วยค่ะ ลักษณะ
เอาค่อยๆลงนะพี่
สไลเดอร์ลงไปเลย
พามาลำบากลำบนนะครับ อุ้ย มันไม่ระทึกใจ
ไกลเขาบอกมันไกล
ตรงเนี้ยมันเสียวเด้
นี่มันทางลัด นี่มันได้วืดได้วืด
กูเนี่ยรัดแน่ๆแล้วเนี่ย
ไม่ได้วืดนะไม่ได้ เดี๋ยวกลับไปเขาทำงานไม่ได้ทำไง
เอานะดีๆนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่โก้จะถอดรองเท้าไหม
ตัวเองก็เลย
ค่อยดึงไว้ตรงนี้
ต้องย่อแล้วต้องย่อนั่งลงแล้ว
มันเป็นทางง่ายกว่า ทางที่หนูมาเนี่ยง่ายกว่า
เดี๋ยวโดนหัวเขา
มาทางที่หนูมาเนี่ยง่ายกว่า
ไปทางนู้นเลยร่วงนะ
ที่หนูมาเนี่ยง่ายกว่า
ทางไหนเนี่ย ไม่น่าพามันลำบาก
แล้ว
เอาเอาไป
พาคนแก่มาทำไม
เกือบโดนหัวเขาแล้วนะเมื่อกี้ เกือบโดน500นะ
ก็มารับเขาหน่อยพี่
โอ้ไกลแล้วไกลแล้ว
ถ่ายตอนนี้นะ
เย้
เออ
ไหม
จะลงอีกไหมครับทางนี้
ไม่ลงแล้วครับ
มาใหม่